ข้อที่สิบสอง เขามีการทดลองมาให้เรา อ่า นักเรียนดูไปพร้อมกันนะคะ มีชุดการทดลอง ที่เขาทำมานะคะ เขาทดลองกี่ครั้ง ทดลองสามครั้ง แล้วก็เขานำอะไรมาทดลองคะ เขานำน้ำส้มสายชูมาทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดา อืม อันนี้นะคะ น้ำส้มสายชูเมื่อรวมกับเบกกิ้งโซดาแล้วนะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยจุดสอง ครั้งที่สามคือ หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือสารทั้งหมดหลังทำปฏิกิริยา ก็เหลือ เก้าสิบแปด เหลือ เก้าสิบเจ็ด เหลือ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม ต่อมาหลักการนะคะของปฏิกิริยาเคมีก็คือสารตั้งต้นเนี่ย สารตั้งต้นคืออะไรคะ สารตั้งต้นก็คือน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดานะคะ จะต้องสุดท้ายแล้วนะคะ สารตั้งต้นจะต้องเท่ากับผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะนักเรียน สิ่งที่ได้จากการทำปฏิกิริยานั้น นักเรียนสังเกตดูนะคะ สารตั้งต้น หนึ่งร้อยหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ได้ เก้าสิบแปด เท่าไหม ไม่เท่า สารตั้งต้น หนึ่งร้อยสอง ผลิตภัณฑ์ได้เท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ด ก็ไม่เท่า สารตั้งต้น หนึ่งร้อยหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม ไม่เท่านะคะ อันเนี้ยมันหายไปไหน มันน่าจะหายไปจาก อาจจะเป็นการระเหยของแก๊สใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาเนี่ย แน่นอนคือถ้าเอามารวมกัน มันก็จะฟู่ขึ้นมา ดังนั้นนะคะ มันหายไปกับแก๊ส ทำยังไงล่ะถึงจะ ทำยังไงล่ะถึงจะทำให้สารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เท่าเดิม นักเรียนก็ต้องเก็บแก๊สนั้นมาให้ได้นะคะ แล้วก็เอามาชั่ง มันก็จะเท่าเดิมกับผลิตภัณฑ์ วิธีการเก็บแก๊สทำยังไง ต้องทำในระบบที่ปิดนะ ทำในระบบปิด อันนี้คือระบบเปิดนะคะ คือมันระเหยไปแล้วในอากาศไม่สามารถเก็บมาได้ นักเรียนต้องทำในระบบปิด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้ทดลองควรทำต่อหลังการทราบผลการทดลอง อันนี้ผลการทดลองมันเฟล ก็คือมันไม่ได้นะคะ มันเฟล ดังนั้นนะคะ ต้องทำยังไง ตอบข้อนี้เลยนะคะ ออกแบบการทดลองใหม่ที่เป็นระบบปิดเพื่อเก็บแก๊สไว้ชั่งมวล เออ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ข้อที่สิบสอง ตอบข้อสองค่ะ ต่อมามาดูต่อที่ข้อสิบสาม เขาให้โจทย์เรามาตามนี้เลย นักเรียนลองอ่านโจทย์นะ เดี๋ยวคุณครูขอดูตรงที่เขาถามก่อน เขาบอกว่าจากข้อมูลข้างต้นนะคะ กาแฟเข้มใจหนึ่งขวดนะคะ มีปริมาตรกี่มิลลิลิตร อ่า เขาให้อะไรมาแล้วบ้าง เขาบอกข้อมูลเรามาว่าในการชงนะคะ อัตราส่วนปริมาณกาแฟหนึ่งลิตร เท่ากับจะต้องใช้น้ำตาลสิบห้ากรัม หนึ่งลิตรใช้น้ำตาลสิบห้ากรัม แต่เขาถามว่าถ้ากาแฟหนึ่งขวดจะมีกี่ มิลลิลิตร ก็เราก็ดูตรงนี้นะคะ คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งขวด หนึ่งขวดนะนี่ มีน้ำตาลอยู่กี่กรัม สามกรัม ดังนั้น ดังนั้นนะคะ นักเรียนต้องรู้ว่า หนึ่งลิตรน่ะ มันเท่ากับกี่มิลลิลิตร อ่า ครูจะบอกให้ หนึ่งลิตรนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อืม หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่งลิตร นะ ทีนี้นะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนี่ย เขาใช้น้ำตาลอยู่เท่าไหร่ สิบห้ากรัม แล้ว ถ้าน้ำตาล สาม กรัมจะต้องใช้ กาแฟกี่ลิตร นักเรียนก็คูณไขว้ หาร สิบห้า ค่ะ เราก็เอา หนึ่งพัน คูณ สาม นะคะ ก็จะได้เป็น สามพัน ใช่ไหมนักเรียน จากนั้นนักเรียนก็เอา สามพัน เนี่ย หารด้วย สิบห้า สามพัน หาร สิบห้า นะคะ เราลองหารดูนะ ได้เท่าไหร่ จะได้เท่าคุณครูไหมนะคะ สิบห้า คูณ สอง ใช่ไหมคะ ข้อนี้นะคะ จะได้คำตอบเป็น สองร้อย มีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะคะนักเรียน คำตอบก็เลยตอบข้อที่ สอง ค่ะ